เข้าพรรษามาได้2 วันแล้ว ก็รู้สึกว่า ผู้คนในวัดทั้งในวัดทั้งนอกวัด รู้สึกว่าตื่นตัว ให้ความสำคัญ ในการเข้าพรรษา น้อมเข้าหาบุญหากุศล ข้อวัดข้อปฏิบัติอะไรก็ ใส่ใจมีความพร้อมเพรียงกัน แต่อย่าให้เป็นเริ่มต้น พอเริ่มต้นสวยงาม พอไปกลางแล้วคดคดงองอมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาเข้าพรรษามา ภาระหน้าที่ภายนอกทุกสิ่งทุกประการ เราก็ลดลงลดทอนลงแล้ว ก็ควรอย่างยิ่งที่จะให้ความสำคัญ ในการอบรมจิตอบรมใจอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของพวกเราจะมีคุณค่า ได้อย่างแท้จริงก็เพราะใจของเรามีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เพราะใจของเราถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว มันก็มีแต่ว้าวุ่นมีแต่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา ถ้าจิตใจมีแต่ความว้าวุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะไปหาความสุขมาจากไหนล่ะ เพราะฉะนั้น ชีวิตเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงนั้นอย่างนี้น้อยจิตใจของเราก็ต้องมีความสงบระงับดับจากอารมณ์เรื่องราวต่างๆอันเป็นเครื่องก่อกวนอยู่ภายในจิตในใจเสียบ้าง ให้มันเบาบางลงไปเสียบ้าง ถึงมันจะไม่ถึงกับความสงบรวมตัว เป็นหนึ่งเดียวก็ตามแต่อย่างน้อยก็เป็นคลายออกจากอารมณ์เรื่องราวเครื่องก่อกวน ไปอยู่ภายในจิตในใจให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปทั้งความยินดียินร้ายความชอบความชังอะไรต่ออะไรต่างๆตอนนี้จิตของเรามันจะมีความละเอียดตัวเบาบางจากอารมณ์เรื่องราวจนกระทั่งถึงความสงบได้ ก็เพราะจิตนั้นมีหลักยึด อย่างแน่นหนามั่นคง ความแน่นหนามั่นคงของจิตมันก็คือมีสติต้องตามรักษาจิตไว้ เช่นเราจะยกเอาพุทโธพุทโธเป็นหลัก วันหนึ่งคืนหนึ่งให้พวกเรา <coughs> มีพุทโธกำกับอยู่ภายในจิตในใจของเราให้มากที่สุด ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามยืนเดินนั่งนอน ได้หมดเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละ ที่เราจะบริกรรมไม่ได้ แต่ถ้าเราตื่นนอนมาจนกระทั่งถึงหลับมีเวลาที่เราจะบริกรรมได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้น ชีวิตของเราให้มีการบริกรรมแนบสนิทไปกับจิตกับใจของเราให้มากที่สุดในวันหนึ่งวันหนึ่ง เราจะทำอะไรเราจะไปอยู่ยังไงอะไรต่ออะไรก็ตามเถอะ พยายามฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความมีสติคือมีความระมัดระวัง ให้จิตมันสัมผัสรับรู้อยู่กับคำบริกรรมของพุทโธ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 ไปเรื่อย ให้มากที่สุด พอเราหมั่นทำอยู่อย่างนี้มันก็ค่อยๆคุ้นเคย คุ้นเคยในการบริกรรมเนี่ยคุ้นเคยอยู่กับการบริกรรมพุทโธพุทโธแหละ พอเรามีความคุ้นเคยมากจิตของเราก็แนบสนิท กับพุทโธได้แน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้า อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เคยก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราให้ยินดียินร้ายให้ชอบให้ชัง ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นก็จางออกไปจางออกไปเพราะสิ่งเหล่านั้นมันจางออกไปเท่านั้นจิตเริ่มสัมผัสถึงความเบาถึงความสบายสบายใจแล้ว นี่แหละชีวิตเราเริ่มเห็นคุณค่าขึ้นมา ที่จิตมีความเบิกบานมีความผ่องใสมีความเบามีความสบายอกสบายใจ พอจิตที่มีความเบาความสบายอกสบายใจเราจะไปทำอะไรจะไปเกี่ยวเนื่องอะไรต่ออะไรก็ตามเถอะ มันไปทำได้ด้วยความเบิกบานด้วยความผ่องใส ทำอะไรมันก็ง่าย ทำอะไรก็สำเร็จได้ โดยง่าย ชีวิตของเราเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้มันมีคุณค่าเพราะจิตของเรามีธรรมมีเครื่องหล่อเลี้ยงนี่เอง ถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเราจะไปทำอะไรต่ออะไรก็มันก็มีแต่ความว้าวุ่นความยุ่งเหยิงวุ่นวาย แล้วจะมีคุณค่าอะไร เพราะนั้นเอาในช่วงเข้าพรรษานี่แหละตลอดไตรมาสตลอด3 เดือน เราจะพากันบริกรรมให้ได้มากที่สุดให้แนบสนิทอยู่กับจิตของเราเนี่ยแหละเอา เราทำอะไรเราหาอะไรก็หามามากมายไก่กองแล้วหาเงินหาทองหายศถาบรรดาศักดิ์หา ข้าวน้ำซ้ำปลาอะไรอะไรหาภายนอกหามามากมายไก่กองแล้ว ได้มากได้น้อยขนาดไหนมันก็พอได้กันมาทั้งนั้นแหละจะมีคุณค่ามีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนมันก็ให้คุณค่าเท่าที่มันให้คุณค่าแล้วเนี่ย มีกินมากเท่าไหร่ขนาดไหนมันก็มีกินได้แค่อิ่มหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้กินเกินอิ่มหรอก แต่สิ่งที่เราจะหามาให้แก่จิตแก่ใจเราหามาได้มากน้อยขนาดไหน ถ้ายังไม่เคยหาเลยเอาเข้าพรรษานี่แหละเราจะหาให้แก่จิตแก่ใจของเราให้มากที่สุด ถ้าเคยหาได้แล้วเราก็จะรักษาในการได้อันนั้นไว้ให้คงอยู่ ตลอดไป เพราะมันมีคุณค่าที่สุดในสิ่งที่เข้ามาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจก็คือธรรมทั้งหลายเหล่านั้น นับตั้งแต่ความสงบธรรม จนกระทั่งปัญญาความรู้แจ้งในกองสังขารทั้งหลาย ถ้าพวกเรามีความตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังตลอดพรรษานี้แหละ เอาเป็นเห็นเอาให้มันเป็นเอาให้มันรู้ เพราะธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ไม่ได้สอนไว้เป็นนิยมนิทาน ไม่ได้สอนไว้เป็นนิยมนิยายนิทานอะไรต่ออะไร ที่เล่าผ่านหูไปวันหนึ่งวันหนึ่ง แต่สิ่งธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ต้องการให้ พวกเรานั่นแหละ น้อมนำเอาไปปรับปฏิบัติจนกระทั่งเข้าไปสัมผัสได้ด้วยใจของเราเองนะ ความสงบเราก็สัมผัสได้ด้วยใจของเราเอง เหมือนกับความอิ่มเนี่ยเราสัมผัสได้ด้วยตัวของเราเองนะเรารู้ชัดเจนเนี่ยความสงบก็เช่นกันเนี่ยนะ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันสัมผัสด้วยตัวเองมันรู้ชัดเจนมันไม่สงสัยเลย เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสำคัญอยู่ที่จิตที่ใจของพวกเรา จึงเอาอย่าพากันปล่อยปละละเลยเด้อเอาให้มันเอาให้เป็นเอามันได้คุณค่าขึ้นมาในพรรษานี้สร้างคุณค่าขึ้นมาเพราะชีวิตของพวกเรามันสั้นมันไม่ได้ยืนยาวอะไรเลยแต่ในพรรษานี้ถ้าเราได้สัมผัสกับธรรมแล้วเราจะเห็นคุณค่าของธรรมอย่างแท้จริงธรรมทั้งหลายที่จะสัมผัสกับจิตใจของเราได้ก็เพราะพวกเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยบริกรรมไว้ให้มากที่สุดพุทโธพุทโธพุทโธเดินก็บริกรรมไปนั่งก็บริกรรมไป นอนก็บริกรรมไปยืนก็บริกรรมไป บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยถ้าจิตอยู่กับพุทโธอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมีพุทโธอยู่แล้วเนี่ยเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิตได้อย่างแท้จริงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อความสงบภายในจิตในใจของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ พากันรับพรเด้อตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรเชิญอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตันหังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปัง จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล วินัยสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี กายโยโก ภาวะ ภิวันธนาเส ริส นิจังวุธาปัจจายโน จ ตารโ ม วันทันติอายุวันโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยข้ารวยข้าพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังราพังโสทิภาคยังสุขังพลัง เสรีอายุจวานโนจา โภคังวุธิจยสวาย สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา ทานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมบะธัมมานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมบะสังฆานุภาเวนัย สทาโสติภวันตุเต